สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยุสมีกุณเมนักวิชาการแรงงาน วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมมอบพัดลมจำนวน 500 ตัวของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้กับโรงพยาบาลสนามณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาสโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานนำการรับมอบ นายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมกับศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงจังหวัดนราธิวาสเพื่อหาแนวทางการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้แก่ลูกจ้างเรือประมงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสให้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 โดยเร็วและแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจเรือประมงผ่านระบบออนไลน์โดยมีนาวาเอกทัชธรรมณสงขลารองผอ.สอนชนจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานการประชุม นางอมรรัตน์เหมือนชาติสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานนายอำเภอเมืองนราธิวาสนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดนายกอบต.ลำพูและผู้แทนของบริษัทยางไทยปักใต้จัดประชุมหารือแนวทางการแก้ไขและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ บริษัทยางไทยปักใต้สาขาจังหวัดนราธิวาสจำกัดสืบเนื่องจากบริษัทยางไทยปักใต้ประกอบกิจการผลิตยางแผ่นตรวจพบลูกจ้างติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวนทั้งสิ้น 47 คน เวลา 14 นาฬิกานางอมรรัตน์เหมือนชาติสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสมอบหมายให้นายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าติดตามการส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทยในสถานประกอบกิจการณบริษัทปัตตานีเจริญเทรดดิ้งสาขาสุไหงโกลกเพื่อดำเนินการต่อไป
วันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส นายบาดโร เดราเม นิติกรชำนาญการ และนางสาวยิสมี กูโนเม นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด ผู้แทนนายอำเภอเมืองนราธิวาส และผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัด เข้าร่วมตรวจสถานประกอบกิจการโรงงานจำนวน 2 แห่ง คือ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มสหกรณ์นิคมบาเจาะ มีลูกจ้าง 68 คน และบริษัทนราทอง วูดเวิลด์ จำกัด มีลูกจ้าง 99 คน เพื่อประเมินการปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จริง ออนไซต์ ตามมาตรการ Good Veterinary Practice หรือ GFP ทั้งนี้ได้มีการประเมินตามหัวข้อการประเมินสถานประกอบกิจการ 5 ประเด็น 30 ข้อย่อย พบว่าทั้งสองแห่งได้ดำเนินการผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 80 ของแบบประเมินดังกล่าว วันพฤหัสที่ 5 สิงหาคม 2564 นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส นายบัดเดโร เดราเม นิติกรชำนาญการ นางอรุณียอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวแก้วตาเด่นแดนไทย นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมวิพากษ์ในประเด็นการทบทวนการจัดสวัสดิการที่เหมาะสมและมาตรการเสริมสร้างขวัญกำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกำหนดลักษณะอันพึงประสงค์ของเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรวบรวมข้อเสนอแนะและข้อคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าว ตามโครงการศึกษาวิจัยบทบาทการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างกลไกการขับเคลื่อนติดตามประเมินผล และปรับปรุงแนวทางการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านระบบประชุมทางไกลแอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสอบต.และนางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมอบหมายนางอรุณียอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการโรงงานจำนวน 2 แห่งคือ บริษัท Sun Frozen Fruit และบริษัทนารามุตถากิจ เพื่อประเมินการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จริง On-site ตามมาตรการ Good Factory Practice หรือ GFP
ในวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส กำหนดจัดประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ บริษัทยางไทยปักษ์ใต้ สาขานราธิวาส เพื่อร่วมวางแผนแนวทางให้บริษัทสามารถประกอบกิจการต่อไปได้ ภายใต้มาตรการควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะหรือหลักการ Bubble and Seal ในสถานประกอบการสืบเนื่องเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ทางบริษัทตรวจพบลูกจ้างติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 47 คน จังหวัดจึงมีคำสั่งให้บริษัทหยุดประกอบกิจการชั่วคราว ปิดท้ายการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ด้วยสรุปรายงานเรือประมงที่แจ้งเข้าออกภายในจังหวัดนราธิวาส รวมเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 46 ครั้ง ลูกเรือรวม 383 คน แยกเป็นสัญชาติไทย 374 คน กัมพูชา 1 คน เมียนมา 8 คน รวมเรือแจ้งออกทั้งหมด 40 ครั้ง ลูกเรือรวม 328 คน แยกเป็นสัญชาติไทย 319 คน กัมพูชา 1 คน เมียนมา 8 คน และขอจบการสรุปรายงานข่าวประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ